จากความเดิมตอนที่แล้ว พวกโทริโกะได้แยกกันออกเป็นสี่ทีม เพื่อออกตามหาอาหารจานสลัดในฟูลคอร์สของอากาเซีย โดยโทริโกะ โคมัสึ และเมปปี้ ได้เดินทางมาถึงที่ราบแห่งราชัน แต่เมื่อไม่มีเครื่องเซ่นไหว้ให้กับราชันม้า ก็ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ เมปปี้จึงตัดสินใจสละชีวิตของตัวเอง เพื่อให้ทั้งสองเดินทางต่อไปได้ มาดูเรื่องราวต่อไปกันครับ โทริโกะได้แต่ยืนเหงื่อตก ไม่กล้าแม้แต่จะวัดระดับความยากของราชัน เมปปี้กำลังจะตาย เขาจะกลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นเอทรี เพราะเมื่อต้นเอทรีได้รับพลังชีวิตที่แข็งแกร่งเป็นสารอาหาร มันจะสามารถผลิตอากาศที่คุณภาพดีให้กับราชันม้าได้ ที่เนินแห่งราชันเต็มไปด้วยต้นเอทรี ทำให้มีออกซิเจนเป็นจำนวนมหาศาล แต่ก็ยังไม่พอสำหรับราชันม้าอยู่ดี และในตอนนั้นเอง โคมัสึได้หยิบมีดออกมาและทำอะไรบางอย่าง ก่อนที่จะบอกว่าได้ยินเสียงของวัตถุดิบบางอย่างมาจากทางด้านหลังของราชันม้าเฮราเคลส นั่นคือเสียงเรียกร้องของแอร์อาหารแห่งราชัน ทันใดนั้นเอง ราชันม้าได้จ้องมาที่พวกเขา เพียงประกายสายตาที่จ้องเข้ามาก็เหมือนกับโลกกำลังสั่นสะเทือน เมื่อไม่มีเครื่องสังเวยให้กับราชัน ก็ไม่มีทางยอมให้ใครเข้าใกล้แอร์ โทริโกะได้บอกให้เมปปี้พาโคมัสึไปหาแอร์ ส่วนเขาจะอยู่ที่นี่เพื่อต้านราชันม้าไว้เอง โทริโกะเชื่อว่าอาหารของโคมัสึจะต้องปกป้องเขาไว้ได้แน่ โคมัสึและเมปปี้ได้นั่งคาเอรุหนีไป แต่ก็ถูกเหล่าสมุนของราชันม้าสกัดเอาไว้ โทริโกะจึงได้ต่อยหมัดตะปูกระจายลงไปทั่วพื้นดิน ทำให้ทั้งสองหนีรอดไปได้ ถ้าจะต้องมีเครื่องสังเวย ฉันจะเป็นให้เอง โทริโกะได้พูดจาท้าทายต่อหน้าราชันม้าเฮราเคลส มาดูด้านทีมอื่นๆกันบ้างครับ โบรันจิได้ใช้กระแสไฟฟ้าแรงสูงทำให้ร่างกายของเขากลายเป็นแม่เหล็กไฟฟ้าดึงดูดอุกกาบาตเข้ามา และให้ซีบ้าใช้พลังเสียงระเบิดทำลายอุกกาบาตทั้งหมด และฝ่าพายุออกไปอย่างรวดเร็ว ซานี่และนอสวิ่งฝ่าฝนเลเซอร์บนที่ราบรังผึ้ง เมื่อฝนตกแรงขึ้น นอสได้ใช้พลังของตัวเองสะท้อนการโจมตีออกไป แต่นั่นก็ทำให้นอสไม่สามารถขยับร่างกายได้ ซานี่จึงเป็นคนอุ้มเขาและฝ่าฝนเลเซอร์ออกไป ณ ทุ่งฝนพิษ โคโคได้กางร่มพิษเพื่อป้องกันฝนพิษที่มีฤทธิ์ร้ายแรง ทางด้านดินเนอร์ก็ได้คืนชีพดอกไม้ถอนพิษมาทำเป็นร่มเช่นเดียวกัน และทั้งสองก็ได้เดินทางเข้ามาใกล้จุดหมายแล้ว ตัดกลับมาที่โทริโกะนะครับ โทริโกะได้ปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมาเพื่อเข้าต่อสู้กับราชันม้า และทันใดนั้น ราชันก็ได้พ่นลมหายใจออกมาใส่โทริโกะ จู่ๆตาขวาของเขาก็มืดไป และพอรู้ตัวอีกทีร่างกายของโทริโกะในซีกขวาก็ได้หายไปแล้ว ราชันม้าเดินจากไปด้วยความเบื่อหน่าย ขวดน้ำยารักษาที่จิจิเคยให้เขาไว้ได้แตกออก เซลล์ของโทริโกะเริ่มฟื้นฟู โทริโกะคิดถึงเรื่องที่จิจิเคยบอกว่าในร่างกายของเขาไม่ได้มียักษ์อยู่แค่ตัวเดียว ภายในร่างกายของโทริโกะ ยักษ์แดงได้เปิดประตูเข้าไปบอกให้ยักษ์ฟ้าออกไปช่วยโทริโกะ เพราะเขาในตอนนี้ไม่สามารถใช้พลังอย่างเต็มที่ได้ ยังจำได้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้โคมัตสึได้หยิบมีดออกมา เขาได้ทำการปรุงผลของต้นแอทรีทำให้ตอนนี้มันสุกและกำลังจะร่วงหล่นลงมา โทริโกะได้กลิ่นหอมจากผลของต้นเอทรี ทันใดนั้นได้มีมือสีฟ้าขนาดยักษ์พุ่งออกไปหยิบผลเข้ามาให้เขากิน จากนั้นยักษ์สีฟ้าก็ได้กระโจนออกมาจากร่างกายของโทริโกะพุ่งเข้าต่อยราชันม้าโดยไม่ทันตั้งตัว เฮราเคสได้หันมาและโจมตีกลับด้วยลูกถีบ แรงถีบของราชันม้าสะเทือนไปทั่วทั้งทวีป สัตว์ป่าน้อยใหญ่ต่างก็ตื่นกลัวและหนีออกจากพื้นที่ มาดูทางด้านโคมัตสึกันบ้างครับ ทั้งสองได้เดินทางมาถึงเนินฝนเฉื่อย สถานที่อยู่ของแอร์ ที่เนินฝนเฉื่อยเต็มไปด้วยบรรยากาศที่มีความหนาแน่นสูง จึงทำให้ทุกสิ่งเคลื่อนไหวช้าไปหมด เหมือนกับอยู่ใต้ท้องทะเล ทั้งสองได้พบกับซีบราที่เดินทางมาถึงก่อนหน้านี้ ในสภาวะอากาศแบบนี้เสียงจะเดินทางได้เร็วกว่าปกติหลายเท่า ซีบราจึงได้ใช้คลื่นเสียงพาโคมัตสึและเมปปี้ไปจนถึงต้นแอร์ทรียักษ์ ส่วนทีมของซานี่และโคโค่ก็มาถึงแล้วเช่นเดียวกัน และนี่ก็คือผลของแอร์ที่ยังไม่สุกเต็มที่ มันอาจมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางถึงห้าร้อยเมตร เมื่อโคมัตสึเห็นมัน เขาก็รู้ได้ทันทีว่าวิธีการปรุงที่เคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ ซึ่งก็คือการผ่ามันออก จะดึงรสชาติออกมาได้เพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่เขารู้วิธีที่จะสามารถปรุงแอร์ให้ได้รสชาติออกมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วิธีการนั้นก็คือรอให้ผลของแอร์สุกและหล่นลงมา ให้ทำการปรุงในเสี้ยววินาทีสุดท้ายก่อนที่มันจะตกถึงพื้น และต้องไม่ให้ผลแตกออกจากกัน แต่กว่าผลแอร์จะสุกก็ใช้เวลานานพอสมควร พวกเขาไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้น ทุกคนจึงได้ร่วมมือกันทำให้ผลแอร์สุกไวขึ้น บุรันจิได้นำเอามีดแมวของอิจิริวออกมา มีดขนาดยักษ์เล่มนี้มันมีความคมจนสามารถผ่าอากาศออกได้ บุรันจิจะใช้มีดเล่มนี้ผ่าอากาศรอบๆผลแอร์ออกเพื่อให้มันสุกไวขึ้น ส่วนคนอื่นๆก็ได้นำวัตถุดิบมาทำเป็นปุ๋ยให้กับต้นแอร์ทรี ถึงแม้จะไม่ได้บาดเจ็บอะไร แต่การที่ราชันม้าถูกต่อย ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ปกติ ถึงจะย้อนความทรงจำที่มีอายุกว่าหมื่นปีของราชันม้า ก็ยังนึกไม่ออกว่าเคยโดนแบบนี้มาก่อน ความแข็งแกร่งของปีศาจสีฟ้าตัวนี้ถือเป็นของจริง ยืนยันด้วยการเกิดวงแหวนเอ็มเพอเรอร์ขนาดยักษ์ วงแหวนเอ็มเพอเรอร์จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อผู้ที่มีพลังแข็งแกร่งระดับราชันต่อสู้กัน และก่อนหน้านี้ก็ได้เกิดขึ้นมาแล้วในการต่อสู้ระหว่างอิจิริวและมิโดระนะครับ แต่นั่นก็ไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ราชันม้าอ่อนแอจนถูกโจมตีได้ จริงๆแล้วที่ราชันม้าไม่ได้ต่อสู้อย่างเต็มที่ ก็เพราะว่ามันกำลังตั้งท้องอยู่ จึงไม่อยากทำให้ลูกในท้องได้รับบาดเจ็บ แกกำลังท้องอยู่สินะ เมื่อสิ้นสุดคำพูดของยักษ์สีน้ำเงิน จู่ๆอากาศรอบๆตัวก็หายไป เฮราเคลสได้สูดลมหายใจในรอบหลายปี แม้จะเป็นการสูดหายใจเพียงเล็กน้อย ไม่ถึงหนึ่งในสิบของการหายใจปกติ แต่อากาศบริเวณรอบๆก็ได้กลายเป็นสูญญากาศในพริบตา ถึงมนุษย์ไม่ได้กินอาหารนานเป็นอาทิตย์ก็ไม่ตาย ถึงแม้จะขาดน้ำก็ยังอยู่ได้ถึง สามสี่ วัน แต่ถ้าหากขาดออกซิเจน ร่างกายจะขาดอากาศและตายภายในไม่กี่นาที การหายใจนั้นถือว่าสำคัญจนน้ำและอาหารไม่สามารถเทียบได้ และเมื่อขาดอากาศหายใจ ยักษ์ฟ้าก็ได้กลับเข้าไปในร่างของโทริโกะ ราชันม้าที่กำลังโกรธได้จ้องมาที่เขา และยกเท้าขึ้นมาเตรียมที่จะปิดชีวิตของโทริโกะ ถึงแม้จะรู้ดีว่าไม่มีทางตอบโต้ได้ แต่โทริโกะกลับจ้องมองราชันโดยไม่มีความหวาดกลัวแม้แต่นิดเดียว และทันใดนั้นปริมาณอากาศมากมายมหาศาลได้พวยพุ่งเข้ามาทางพวกเขา ราชันม้าเคยสัมผัสความรู้สึกนี้ได้หลายครั้งในอดีต ไม่ผิดแน่ๆ แอร์ได้ถูกปรุงเรียบร้อยแล้ว เฮราเคลสได้สูดอากาศเข้าไปอย่างเต็มที่ ปริมาณอากาศนั้นมากกว่าอากาศที่ใช้คลอดปกติหลายเท่า มันคือสายลมแห่งความหวังที่จะพัดในรอบหลายหมื่นปี ในขณะเดียวกันก็เป็นระฆังบ่งบอกว่าสิ้นสุดการต่อสู้ ทวีปที่ถูกปกคลุมด้วยเมฆหนา บัดนี้ได้มีแสงสว่างสาดส่องลงมา ย้อนกลับไปดูช่วงก่อนหน้านี้ที่ต้นแอร์ทรีนะครับ บูรันจิได้ผ่าอากาศออกอย่างต่อเนื่อง ทำให้รากของต้นแอร์ทรีซึมซับวัตถุดิบได้ดียิ่งขึ้น โคมัตสึขึ้นไปบนผลแอร์เพื่อทำการปรุง และในระหว่างนั้นได้มีอากาศรั่วไหลออกมาเป็นจำนวนมาก ซีบ้าจึงได้ใช้เสียงจุดคอกอุดเอาไว้ วิธีปรุงแอร์แบบดั้งเดิมก็คือการปล่อยให้อากาศรั่วออกมาจนหมด ซึ่งวิธีนี้จะทำให้ได้รสชาติของแอร์ออกมาเพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่สิ่งที่โคมัตสึจะทำก็คือขุดให้อากาศทั้งหมดออกมาจุดเดียว และชั่วพริบตาที่ผลแอร์ร่วงลงมาจะต้องรักษาสภาพของผลไว้ไม่ให้แตก วิธีนี้จะสามารถดึงรสชาติของแอร์ออกมาได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การปรุงแอร์จะต้องใช้ทักษะความเชี่ยวชาญเป็นอย่างมาก เพราะถ้าหากเฉือนมีดพลาดไปเพียงมิลลิเมตรเดียว ผลแอร์จะระเบิดออกทันที โคมัตสึได้ดึงเอาพรสวรรค์และประสบการณ์ของเขาออกมาใช้อย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกันซานี่ก็ได้ใช้เส้นผมล็อกผลแอร์เอาไว้เพื่อไม่ให้แตกออก ความหอมของผลแอร์ได้ล่อให้ปีศาจร้ายเข้ามาเป็นจำนวนมาก ทุกคนต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ และแล้วเวลานั้นก็มาถึง ผลแอร์กำลังล่วงหล่นลงมา แต่โคมัตสึยังปรุงมันไม่เสร็จ นอสได้ใช้พลังของตัวเองทั้งหมดต้านทานเอาไว้ จะไม่ยอมให้ผลแอร์หล่นกระแทกพื้นเป็นอันขาด ถึงแม้จะแลกด้วยชีวิตของเขาก็ตาม ในช่วงวินาทีแห่งความเป็นความตาย ปีศาจกรูเม่ในตัวของโคมัตสึได้ตื่นขึ้น และทำการปรุงแอร์จนเสร็จอย่างรวดเร็วทันเวลาพอดี อากาศปริมาณ ห้าพัน ล้านตันได้พุ่งทะลุออกไปถึงอวกาศ พัดเมฆในทวีปนี้ปลิวออกไปในชั่วพริบตา เกิดเป็นสะพานสายรุ้งร้อยสี นี่เป็นช่วงเวลาที่เหล่าผู้อาศัยในเนินแห่งราชันเฝ้ารอมานับหมื่นปี ราชันตัวใหม่ได้ถือกำเนิด มันส่งเสียงร้องที่บริสุทธิ์กึกก้องไปทั่วโลก ก่อนที่จะวิ่งขึ้นไปตามสะพานสายรุ้งเส้นทางของราชัน ทวีปมืดที่ถูกปกคลุมด้วยเมฆ บัดนี้ได้กลายเป็นทวีปแห่งดอกไม้ พวกโทริโกะรวมถึงผู้คนในหมู่บ้าน ต่างก็มารวมตัวกันที่ผลแอร์เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จในครั้งนี้ แอร์นั้นมีรูปร่างคล้ายกับกระหล่ำปี แต่มีสัมผัสที่เหมือนกับเนื้อ แถมยังหนักเหมือนกับตะกั่วอีกด้วย เมื่อโทริโกะได้ใช้จมูกสูดกลิ่นของแอร์ ออกซิเจนความเข้มข้นสูงก็ได้กระจายไปทั่วเส้นเลือดฝอย ทำให้ตาของเขาดีจนสามารถมองไกลทะลุไปถึงอวกาศ โทริโกะจึงตัดสินใจบรรจุแอร์เข้าเป็นสลัดในฟูลคอร์สของเขา ปาร์ตี้ดำเนินต่อไปตลอดทั้งคืน ท้องฟ้าของทวีปแห่งนี้ที่เคยมืดมิด ในตอนนี้กลับเต็มไปด้วยละอองดาวที่พร้อมที่จะตกลงมาได้ทุกเมื่อ ผู้คนในหมู่บ้านต่างก็มีความสุขกับงานเลี้ยงครั้งนี้ แต่เมื่อแสงสว่างส่องลงที่ใดก็ย่อมเกิดเงามืด กลุ่มนีโอกำลังเคลื่อนที่เข้ามาแล้ว เหล่าเชฟได้นำเอาแอร์มาปรุงเป็นเมนูต่างๆมากมาย ในขณะเดียวกันผู้ที่ได้กินแอร์เข้าไปก็เริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย อย่างแรกคือการฟื้นฟูของร่างกายที่พัฒนาขึ้นมากกว่าเดิมหลายสิบเท่า ถึงแม้จะเกิดบาดแผลรุนแรงบนร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นกระดูกหักหรือบาดแผลไฟไหม้ เพียงหายใจไปเรื่อยๆ ร่างกายก็จะรักษาตัวเองอย่างรวดเร็ว ไม่เพียงแค่นั้น หลังจากที่ได้กินแอร์เข้าไปแล้ว จะสามารถกลั้นหายใจอยู่ในน้ำได้ถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมง และสุดท้ายเมื่อกินแอร์เข้าไป จะทำให้แขนซ้ายของปีศาจกรูเม่ในร่างกายตื่นขึ้น และพวกเขาสามารถที่จะบังคับแขนนั้นได้ตามใจนึก เซียนดารุมะได้เล่าถึงประวัติของหมู่บ้านโลกอาหารที่น่าหลงไหลให้พวกโทริโกะฟัง ในสมัยก่อนนั้นไนโตรได้สร้างสี่สัตว์ร้ายขึ้นมาเพื่อใช้ให้ไปจับมนุษย์มาเป็นทาส และเมื่อจับตัวพวกมนุษย์มาแล้ว ไนโตรจะทำการฉีดเซลล์กรูเม่เข้าไปในร่างกายของพวกเขา เพื่อให้มีพละกำลังมากขึ้น จะได้เป็นทาสที่มีประสิทธิภาพ หรืออาจจะฉีดเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงเหมาะจะเป็นปุ๋ยให้กับฟูลคอร์ส รวมถึงทำให้มนุษย์มีรสชาติที่ดีขึ้นก่อนจะถูกพวกมันกินเป็นอาหาร และผู้ที่ถูกฉีดเซลล์กรูเม่เข้าไป ร่างกายจะถูกเซลล์ควบคุมจนกลายเป็นปีศาจ ผู้คนเหล่านี้ก็คือบรรพบุรุษของคนในโลกอาหารที่น่าหลงไหล และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนในหมู่บ้านถึงมีหน้าตาที่แปลกประหลาด และอยู่ดีๆ ผู้คนก็ต่างหมดสติ ทันใดนั้นเองได้มีมือปริศนาพุ่งทะลวงหน้าอกของโคมัตสึ และได้บีบทำลายหัวใจของเขา และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามชมได้ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้มังงะโซไซตี้ก็ขอลาไปก่อน ถ้าหากว่าดูแล้วชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ